กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Black Clover M Rise of the Wizard King สำหรับวันนี้กระผมเองมีแนวทางสายฟรีมาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกท่านกันอีกแล้วนะครับว่าภายในหนึ่งวันหรือว่าวันแรกที่เราเล่นเราควรทำอะไรเป็นอันดับแรกบ้างและเราควรทำอะไรต่อๆไปบ้างซึ่งข้อมูลที่ผมจะนำมาแชร์ต่อจะเป็นข้อมูลจากที่ผมนั้นเล่นมาโดยส่วนตัวล้วนๆนะครับผมที่เล่นแบบไม่เติมเงินสักบาทสายฟรีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการแอบเติมไม่มีการรับของรางวัลฟรีอะไรใดๆแล้วมาแอบว่าเป็นสายฟรีแนะนำผู้เล่นฟรีๆอย่างงู้นอย่างงั้นไม่มีแน่นอนครับอันนี้คือเป็นแนวทางหรือว่าปัญหาที่ผมพบเจอตั้งแต่เล่นแรกๆในวันนี้ใครที่เริ่มเล่นครั้งแรกแล้วดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเล่นผ่านด่านได้ง่ายและก็สบายๆแบบไม่คิดมากอะไรอย่างแน่นอนครับรวมไปถึงตัวละครของเราแต่ละตัวเผลอๆอาจจะปั้นเป็นระดับ LR ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สองด้วยนะเริ่มกันที่อย่างแรกสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำเลยนั่นก็คือดาวน์โหลดตัวเกมที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็ทำการดาวน์โหลด patch หลังจากที่เราดาวน์โหลด patch มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะมาอยู่ในหน้าต่างการแนะนำตัวละครในส่วนนี้ผมแนะนำให้กดปิดเกมไปได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปเล่นตามที่ตัวเกมมันแนะนำนะเพราะว่าเราจะไปกันแบบรวดเร็วเมื่อเราเข้าเกมอีกครั้งหนึ่งให้เราทำการกดข้ามเนื้อเรื่องไปเลยหลังจากนั้นตัวเกมมันก็จะตัดมาอยู่ในหน้าเนื้อเรื่องหลักอันนี้นะครับเราก็ทำการกดข้ามได้แบบสบายๆอันนี้จะเป็นสิ่งแรกที่ควรทำเลยนะครับเพราะว่าเวลาเพื่อนๆเก็บเลเวลหรือจะเล่นด่านอะไรต่างๆนานารวมไปถึงการรี ไอ ดี การรีหาตัวละครมันจะเร็วมากขึ้นกว่าเดิมซึ่งในส่วนข้อแรกอันนี้จะเป็นในเรื่องของการรี ไอ ดี หรือว่ารีรหัสหาตัวละครที่เราต้องการจะบอกว่าต้องการก็ไม่ใช่สิต้องบอกว่าเราต้องหาตัวละครที่จำเป็นที่สุดที่เราต้องมีซึ่งตัวละครที่จำเป็นมากๆเลยตอนช่วงต้นเกมผมแนะนำเอาเป็นโลตัสเหมือนเดิมเลยนะครับอันนี้คือต้องมีแล้วก็น้องมาไดมอนด์ตัวนี้อีกหนึ่งตัวจำเป็นต้องมีเหมือนกันต่อมาอีกหนึ่งตัวที่จำเป็นต้องมีนั่นก็คือน้องชามี่สายฟ้าอันนี้จำเป็นมากๆเพราะในช่วงต้นเกมผมจะพาเพื่อนๆเล่นทีมฟ้าอย่างเดียวครับเพราะมันเป็นทีมที่เล่นง่ายที่สุดนะตอนนี้ส่วนตัวละครที่สี่อีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับตัว damage เพื่อนๆจะเอาตัวละครตัวอะไรมาเล่นก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆอยากจะเล่นไม่ว่าจะเป็นยามิสายสีฟ้าก็เล่นได้แจ็คเดอะริปเปอร์สายสีฟ้าก็เล่นได้หรือตัวละครระดับ เอส อาร์ ซิลวาโซลิโดตัวนี้ก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันแล้วเก่งด้วยนะหรือถ้าใครอยากจะเล่นแอสตาสีแดงก็เล่นได้ครับผมแล้วแต่เพื่อนๆอยากจะเล่นเลยตัว damage แต่ผมขอหลักๆเลยครับโลตัสหนึ่งตัวสีฟ้าน้องมาไดมอนด์หนึ่งตัวสีฟ้าและก็น้องชามี่หนึ่งตัวสีฟ้าและหลังจากที่เรารู้เป้าหมายของเราเสร็จเรียบร้อยเราเองก็มาทำการรีบฟาร์มเนื้อเรื่องไปให้จบด่านที่ห้านะครับผมในบทที่หนึ่งใครที่เล่นอยู่ในคอมพิวเตอร์ก็จะได้เปรียบหน่อยตรงที่ว่าเขาสามารถเปิดได้หลายจอนั่นเองต่อมาอันนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับถ้าเกิดว่าเราเล่นเนื้อเรื่อง quest มาแค่ระยะนิดนึงเนี่ยเราสามารถกดตั้งค่าตัวเกมได้อย่าลืมปิดแอนิเมชันไปด้วยนะครับผมเป็นการ cutscene การใช้ ulti แบบนี้ไปเลยและส่วนกราฟิกแนะนำให้เปิด frame rate หกสิบ นอกนั้นเป็นภาพต่ำให้หมดเพราะว่าเราจะต้องการรี ไอ ดี เกมแบบรวดเร็วนั่นเองและเมื่อเราเคลียร์ภารกิจตอนที่สามเสร็จตัวเกมก็จะทำการปลดล็อกตู้กาชาในส่วนนี้ก็สำคัญ มากๆเช่นเดียวกันครับผมแต่มันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะเพราะว่าการเปิดสิบใบในครั้งนี้มันจะการันตีชาลอต เอส เอส อาร์ ให้กับเราหนึ่งตัวเป็นสายสีแดงแต่ตัวละครอื่นๆเนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวละครจำเป็นจะเป็นหรือไม่นั่นก็คือชามี่สีฟ้าถ้าใครเปิดมาแล้วดวงดีได้ตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยจะเป็นอะไรที่ปั้นได้ง่ายมากๆหรือถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดมาแล้วมันไม่ได้แบบนี้ก็ไม่ต้องไปเสียใจครับผมไปรอลุ้นอีกทีหนึ่งตอนเคลียร์ quest เนื้อเรื่องถึงตอนที่ห้าแล้วก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าเราไม่ต้องไปปั้นอะไรมันทั้งนั้นครับเล่นไปแบบนี้เลยฮะเลเวลที่หนึ่งให้มันเก็บ อี เอ็กซ์ พี ตามเนื้อเรื่องอย่างเดียวและหลังจากที่เราเคลียร์
Okay.
quest ภารกิจตอนที่ห้าเสร็จเพื่อนๆก็อย่าลืมมารับของรางวัลฟรีตรงนี้ด้วยนะครับหนึ่งกล่องพร้อมกับตั๋วสุ่มฟรีในจดหมายเมื่อก่อนจะแจกสิบตั๋วแต่ณตอนนี้แจกยี่สิบตั๋วนะครับอย่าลืมมารับกันด้วยและกล่องที่เรารับมาเมื่อกี้ยังมีตั๋วแจกอีกยี่สิบใบรวมๆนะตอนนี้เริ่มต้นมีอยู่สี่สิบใบเป็นอะไรที่ดีมากๆครับช่วงนี้ถ้าใครอยากจะรีไอดีนะส่วนเรื่องดวงเราเองก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวอะไรเอาตัวแรกมาเลยครับโอ้โห damage ฟ้ามาสองตัวต่อไปจังหวะนี้โอ้โหตัว rate หน้าตู้ไม่โผล่ถ้าเกิดว่าได้โลตัสกับยามิฟ้ามานี่ดีโคตรๆเลยนะจัดกันไปต่อครับผมอีกสิบใบไม่โผล่อีกแล้วครับรอบนี้อย่างเกลือแล้วก็สิบใบสุดท้ายครับจังหวะนี้ยังไงดีครับโอ้โหเรียบร้อยชามี่มาเต็มๆครับผมโอ้โห ตัวละคร rate หน้าตู้ไม่โผล่นะคือเอาเข้าจริงถ้ามาเปิดตอนนี้นะครับผมจำนวนสี่สิบใบเราต้องได้ตัวละครโลตัสสักหนึ่งตัวนะหรือไม่ก็ตัวมาสีฟ้าก็ได้หนึ่งตัวพร้อมกับยามิฟ้าหรือไม่ก็จะเป็นแอสตาก็ได้หรือถ้าเกิดใครเปิดแล้วได้มิโมซ่าเขียวเนี่ยแนะนำให้รีไอดีทิ้งไปเลยรวมไปถึงถ้าเปิดแล้วได้แบบผมก็รีไอดีทิ้งเช่นเดียวกันครับไม่ต้องไปฝืนเล่นเพราะในอนาคตคือลำบากแน่นอนครับเดี๋ยวผมขอสรุปให้ฟังละกันสำหรับตู้ season หรือว่า limited ชุดนักเรียนตัวนี้ตอนต้นเกมเราควรเปิดแค่สี่สิบใบก็เพียงพอทำยังไงก็ได้ให้มันออกตัว damage กับตัวที่เราต้องมีซึ่งนั่นก็จะเป็นเจ้าตัวแอสตาแดงสกีฮิโร่ยามิฟ้าโลตัสอาณาจักรไดมอนด์หรือน้องมาอาณาจักรไดมอนด์เปิดตู้ limited ตรงนี้สี่สิบใบควรได้สองตัวสีฟ้านะครับหรือถ้ามีแค่ตัวเดียวแบบนี้แล้วอยากจะฝืนเล่นไปก่อนก็ได้นะเพราะเดี๋ยวถ้าเราจบบทที่หนึ่งเราเองจะมาเปิดกาชาการันตีตรงนี้ได้ยี่สิบครั้งแต่จะเลือกรับได้แค่หนึ่งกล่องเท่านั้นนะเอาเป็นว่าการแนะนำตัวละครต้นเกมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยต่อไปนี้ก็จะเป็นการลุย quest ยาวๆครับผมจนกว่าจะจบบทที่หนึ่งแต่ระหว่างนี้การฟาร์มเนื้อเรื่องเราควร
Okay.
up level ตัวละครด้วยนะครับผมเลือกอัพสักหนึ่งตัวนะไม่ว่าจะเป็นตัวละครยามิฟ้าแอตตาแดงที่เป็นตู้ limited ที่เราได้มาหนึ่งตัวหรือจะปั้นเป็นแอตตาเนื้อเรื่องปกติยูโน่เนื้อเรื่องปกติก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆอยากจะปั้นแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำจริงๆไปปั้นพวกตัว limited ดีกว่านะครับผมในทีมสีฟ้าและอย่าลืมนะปั้นแค่หนึ่งตัวก็พอและณตอนนี้ก็ถึงการเปิดกาชาการการันตียี่สิบครั้งกดเปิดมาเลยครับครั้งแรกจัดไปเอาโหแล้วดีด้วยฮะเป็นน้องมาครับผมพร้อมยังมีซิว่าด้วยนะเป็น
Okay.
damage ทีมฟ้าซึ่งณตอนนี้ผมมียามิไปแล้วก็ข้ามไปเลยดีกว่าโอ้โห ว่าจะเปิดแบบรวดเร็วรอบนี้เจอโลตัสกดบันทึกก่อนเลยครับ รอบสุดท้ายจัดมาครับผม โอ้โห เอส เอส อาร์ มาแค่หนึ่งตัวตลอด เกมนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ และในส่วนนี้ก็จะไปอ้างอิงกับกาชาตอนช่วงแรกๆที่เปิดตู้ limited ที่ผมบอกว่าให้ไปลุ้น เอส เอส อาร์ ให้มันออก สอง ตัวไม่ว่าจะเป็นยามีฟ้าแอสตาแดงที่คู่กับโลตัสหรือไม่ก็มาไดมอนด์นะ เพราะเวลาเรามาเลือกการันตี ยี่สิบ ใบตรงเนี้ยโอกาสออกเบิ้ลสองตัวมันค่อนข้างที่จะน้อย แต่เอาก็จริงถ้าเกิดใครไม่มีมาเลยนะครับก็ใช้โซมารอนตัวนี้ก็ได้บอกเลยว่าแทงดีมากๆนะก็สรุปตัวละครช่วงต้นเกมก็จะประมาณนี้นะเท่าที่ผมเล่น หรือว่าถ้าเป็นคนอื่นๆดวงอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ และหลังจากนี้ไม่ต้องไปทำอะไรมากเลยครับ ดัน quest เนื้อเรื่องหลักอย่างเดียวยาวๆครับผมดันไปเรื่อยๆ ซึ่งการดัน
Okay.
quest เนื้อเรื่องหลักอย่าลืมมาตกปลาตรงนี้ด้วยนะครับผมจำนวน หก ครั้ง เมื่อรีครบถึงสี่ทับหก ห้าทับหกเมื่อไหร่ก็รีบมาตกนะครับเพราะว่ามันจะได้ของรางวัลด้วย และเมื่อเพื่อนๆเล่น quest หลักมาเรื่อยๆตัวเกมก็จะแนะนำประตูแห่งการพบพานมาให้เราได้เลือกตัวละคร limited จากซีซั่นนั้นๆจำนวนหนึ่งตัว ในส่วนนี้ผมขอแนะนำให้เลือกมิโมซาร่างเขียวมาเก็บไว้ในทีมนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้สองตัวละครตัวนี้โดยที่เพื่อนๆยังไม่มีก็สามารถเลือกรับได้เช่นเดียวกัน แต่นี้ผมจะมองในเรื่องของสายฟรีในระยะยาวนะครับผมสำหรับมิโมซาตัวเขียวตัวเนี้ยเขาจะติด meta อีกยาวนานครับผมภายในอนาคตข้างหน้า หรือไม่ก็ตอนนี้ก็คงติดแล้วล่ะครับ meta เพราะฮิวเขาแรงมากๆ หลังจากจบประตูแห่งการพบผ่านไปแล้ว เราก็มาลุย quest หลักกันเหมือนเดิมครับผมไปยาวๆครับวน loop คือตัวเกมหลังจากเนี้ยมันจะไม่มีอะไรเลยครับเพียงแค่เราลง quest หลักของเราไปเรื่อยๆ หากเราลง quest หลักไม่ผ่าน เราเองก็มาทำการฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้นะครับผมเราเล่นได้ถึงด่านไหนก็ไปให้สุดด่านนั้นหา อี เอ็กซ์ พี มาปั้นทีมสีฟ้าของเราจำนวน สอง ตัวละคร ให้เลเวลของเขานั้นตันไปเลย หลังจากเลเวลตันทั้ง สอง ตัวแล้ว ก็ไปลุยเนื้อเรื่องหลักกันต่อยาวๆ โดยในการลุยเนื้อเรื่องหลักตรงนี้ เราเองก็อย่าลืมมารับของหรือว่าซื้อของในร้านค้าด้วยนะครับภายในเกมอันนี้คือสำคัญมากๆนะเพราะว่าเขาจะมีในเรื่องของพลังงานเนี่ยให้เราได้ซื้อ ส่วนพลังงานที่ใช้เพชรซื้อตรงนี้กดซื้อไปเลยครับเอาให้ตันครับเพราะว่าเพชรในส่วนนี้ผมจะไม่แนะนำให้ไปเปิดกาชาอีกแล้ว คือเก็บดองมาซื้อรองเท้ากับเก็บดองไปเปิดตู้อนาคตข้างหน้านะครับที่เป็นเจ้าตัวโนเอลร่างชุดว่ายน้ำแล้วก็พลังงานตรงนี้เราสามารถใช้เศษสีเขียวแลกได้นะครับส่วนเหรียญสีฟ้าอันนี้ระดับ
Okay.
เอส อาร์ ก็เลือกดีๆนะว่าเพื่อนๆไม่ใช้ตัวละครตัวไหน และเมื่อเพื่อนๆทำ quest หลักอะไรเรียบร้อยหมดแล้วทำตัวละครหลัก สอง ตัวเราเลเวลตันครบหมดแล้ว ผมแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนเอา Energy รองเท้าทั้งหมดของเรามาลง dungeon ฟาร์มหัวใจตรงนี้นะครับไม่จำเป็นจะต้องผ่านครบ สาม ดาวก็ได้นะ ขอเพียงแค่คุณกด auto แล้วมาเล่นผ่านด่านได้สบายๆชิวๆก็มาลง auto ให้ขึ้นความสัมพันธ์หัวใจตรงนี้ไปเป็นเลเวลที่ สิบ หลังจากปลดล็อกเลเวลที่ สิบ แล้วเราเองก็สามารถมาเลื่อนขั้นกันได้นะครับผมจาก เอส เอส อาร์ ไปเป็น ยู อาร์ ยู อาร์ ไปเป็น LR เผลอๆอาจจะทำได้ในวันเดียวด้วยนะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็น สอง วัน หลังจากทำตัวละคร LR เสร็จแล้ว หนึ่ง ตัวก็เข้าสู่ระบบวน loop ใหม่นั่นก็คือการทำ quest หลักลงฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ปั้นเลเวลตัวละครอีกหนึ่งตัว เมื่อเราทำทีมสีฟ้าของเราครบจำนวนสี่ตัว เราก็ค่อยไปทำการฟาร์ม dungeon อุปกรณ์นะครับเดี๋ยวในส่วนนี้ค่อยไปพูดอีกทีหนึ่งในคลิปวิดีโอหน้าเอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมหวังว่ารายละเอียดในครั้งนี้เพื่อนๆจะฟังกันนะถ้าหากว่ามีข้อมูลอะไรในส่วนไหนผิดพลาดไปกระผมเองก็ต้องกราบขออภัยกันด้วยและก็อยากจะเตือนเพื่อนๆอีกหนึ่งเรื่องก่อนจะไปดาวตัวละครในส่วนนี้อย่าเพิ่งไปอัพนะจ๊ะเพราะเงินมันหายากมากช่วงต้นเกม
どっちが魔法帝になるか勝負だ。